สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจนายกยิ่งลักษณ์อยู่ครับ พี่น้องทั้งหลายลองคิดดูสิครับว่า เรื่องข้าวเนี่ย มันมาทีหลังใช่ไหมครับ แต่ทำไมถึงเร่งเร้าจังครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นองค์กรที่มันกระทำการเพื่อ จูงการปฏิวัติเข้ามายึดอำนาจพี่น้องประชาชนมันเริ่มแหมเงาออกมาแล้วใช่ไหมพี่น้อง ถ้าพลาดพังมันลากม.7 มาทันทีใช่ไหมครับ นั่นแหละครับพี่น้องทั้งหลายครับ การกระทำทุกวันนี้ ของคนกลุ่มนี้แสดงเจตนามานะครับ ทำยังไงก็ได้ ให้เกิดสูญญากาศทางการเมือง เพราะฉะนั้น การที่ เวทีปากน้ำ ได้เปิดขึ้นมานั้นพี่น้องครับ นี่ละคือตัวจริงเสียงจริงของตัวแทนประชาชนรากหญ้า มีทุก กลุ่มทุกเหล่าที่เข้ามารวมกันครับ เช่น โฆษกของเราที่ลงไปเนี่ย นักรักประชาธิปไตยตัวยงและพร้อมทีมงานทั้งหมดเช่นคุณหนุ่มโคราชพี่ติ๋มสมศักดิ์คุณสอนลักษณ์หรือป่าย่นแม้กระทั่งจตุคามสนามหลวงเนี่ยสมศักดิ์เนี่ย พวกเรานี่ครับ ถ้าประชาธิปไตยยังไม่สมบูรณ์พวกเราไม่เลิกต่อสู้ครับพี่น้อง เราก้าวไปพร้อมๆกัน และยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันทุกวันนะครับพี่น้อง เราถอยไม่ได้อีกแล้ว เพราะคนเหล่านั้น พยายามสร้างปัญหากับพวกเราตลอดเวลา พี่น้องลองคิดดูนะครับ งบประมาณที่เราจัดมาไว้ให้กับพี่น้องทั้งหลายนั้น ถูกคัดค้าน จากกลุ่มอำมาตย์ตลอดเวลา ไม่เคยเปิดโอกาสให้ เราเข้ามาบริหารงาน อย่างสง่าผ่าเผยเลยพี่น้อง เขายื่นคัดค้านทุกเรื่อง ที่ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการ เข้าไป เยี่ยมพี่น้องประชาชนแต่ละที่นั้นเขาบอกว่า ไม่ต้องการระบบทักษิณ แต่คนภาคอีสานพี่น้องทั้งหลายครับ วันใดที่เขาขาดนามสกุลชินวัตรนั้นเขาไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วเขาจะต้องมารวมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยให้ทักษิณมีโอกาสกลับเมืองไทยให้ไวด้วยใช่ไหมครับพี่น้อง คนดีชอบแก้ไขพี่น้องทั้งหลายครับ คนจังไรเอาความชั่วมาสู่ประเทศไทยใช่ไหมครับ สุเทพนะถึงเวลาจะต้องกลับบ้านแล้ว ถ้าเป็นโรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับ ตราบใดที่ท่านยังถือบัตรประชาชนอยู่ว่าเป็นคนไทย สุเทพ ท่านเป็นคนไทยจริง ท่านวัดดวงเลยแบบลูกผู้ชายอกสามศอกปกติท่านเหลืออยู่ศอกเดียวท่านเดินทางกลับบ้านท่านวันนี้ยังมีคนไทยให้โอกาสท่านอีกมากมายสุเทพเปลี่ยนใจได้นะคืนนี้ก็ยังไม่สายใช่ไหมครับ เพราะยังไงยังไงคนกรุงเทพเขาก็เดือดร้อนเพราะสุเทพพอสมควรแล้ว องค์กร อิสระที่จ้องจะช่วยเหลือสุเทพนั้น เราก็ดูเริ่มแผ่วลงแล้วนะครับ เพราะเขามองไปมองมานั้น ยิ่งสู้บ้านเมืองยิ่งเสียหาย และคนกรุงเทพส่วนใหญ่นั้น ได้รับความเดือดร้อนในการเดินทาง และได้รับความเดือดร้อนเรื่องการทำธุรกิจ เพราะคนสมัยนี้ ถ้ารู้ว่ามีปัญหาเขาจะหายไปเลยครับพี่น้องทั้งหลาย เมืองไทยเป็นของคนทุกคน รู้ผิดรู้แพ้ รู้ชนะและรู้อภัยนี่คือคนไทยใช่ไหมครับพี่น้อง ขณะนี้บ้านเมืองของเรานั้น ต้องการความก้าวหน้าและต้องการความสงบร่มเย็นสามัคคีกันต่อไป ต่อไปนี้คนไทยให้โอกาสขอให้สุเทพกลับบ้านด่วนใช่ไหมครับพี่น้องครับเพื่อความสงบสุขของประเทศไทยเราในวันข้างหน้าและวันนี้ต่อไปครับพี่น้องครับจากโชคชัย หลานย่าโมสู้ตรงนี้สู้จนวันสุดท้ายจนกว่าจะได้ประชาธิปไตยครับ